เพื่อนๆรู้ไหมคะว่ามือของเรานั้นหยิบจับสัมผัสอะไรบ้างในแต่ละวัน ดังนั้นจึงจะมีเชื้อโรคต่างๆติดอยู่ที่มือ และมีโอกาสที่จะเข้าสู่ร่างกายของเราผ่านทางการหยิบจับอาหารหรือสัมผัสร่างกาย แต่เราสามารถป้องกันได้ด้วยวิธีการล้างมือ เพื่อนๆรู้ไหมคะว่าการล้างมือนั้นสามารถต้านโควิด สิบเก้า ได้ ดังนั้นเราจะมาดู เจ็ด ขั้นตอนการล้างมือเพื่อต้านโควิด สิบเก้า กันค่ะ ขั้นตอนที่หนึ่ง ล้างมือด้วยน้ำเปล่าและสบู่ใช้ฝ่ามือถูกัน ขั้นตอนที่สอง ใช้ฝ่ามือถูหลังมือและนิ้วถูซอกนิ้ว ขั้นตอนที่สาม ใช้ฝ่ามือถูฝ่ามือและนิ้วถูซอกนิ้ว ขั้นตอนที่สี่ ใช้หลังนิ้วถูฝ่ามือ ขั้นตอนที่ห้า ใช้ฝ่ามือถูนิ้วหัวแม่มือโดยรอบ ขั้นตอนที่หก ใช้ปลายนิ้วมือถูขวางฝ่ามือ ขั้นตอนที่เจ็ด ใช้ฝ่ามือถูรอบข้อมือ ไม่ยากใช่ไหมล่ะคะ เพื่อให้ทุกคนจดจำขั้นตอนการล้างมือได้ง่ายขึ้น เราจะมาดูวิธีล้างมือประกอบเพลง ถ้าทุกคนพร้อมแล้ว เรามาเริ่มกันเลยค่ะ
โป้ง โป้ง โป้งชี้กลางนางก้อย โป้ง โป้ง โป้งชี้กลางนางก้อย โป้งชี้กลางนางก้อย เย้ อ้าวสบู่มา ถู ถูถูถู กลางมือถูถูถู โป้งชี้กลางนางก้อย ถูทุกซอกถูทุกมุมถูถู โป้งชี้กลางนางก้อย ถูทุกซอกถูทุกมุมถูถู ล้างมือด้วยกันนะ โป้ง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 ถูหัวแม่โป้งถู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  ชี้กลางนางก้อยถูถูวนไป วนไป วนไป ล้างมือด้วยกันนะ ล้างข้อมือถูถูถู ล้า ข้อมือถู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  ล้างมือด้วยกันนะ ล้างมือด้วยสบู่ทุกวันทุกวัน เชื้อโรคหยุดแพร่กระจาย แค่มือสะอาด ร่างกายก็แข็งแรง